พลพรรคนักปรุง plus
สำหรับเครื่องดื่มร้อนสูตรนี้นะครับพลจะเอานมสดเนี่ยครับไปต้มกับผงชาเอิร์ลเกรย์นะครับหลังจากนั้นก็จะกรองแล้วก็นำมาปรุงด้วยซอสช็อกโกแลตที่มีความหวานจากน้ำผึ้งครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นทำกันเลยนะครับในขั้นตอนแรกเราจะเอานมไป infuse นะครับดึงรสชาติของใบชาออกมาก่อนเราใช้นมสดเนี่ยครับ ไม่ต้องห่วงอ้วนนะครับสูตรนี้แนะนำว่าเราใช้นมที่เป็น whole milk เนี่ยครับจะอร่อยกว่าที่เป็นแบบ non-fat นะครับ ใส่ใบชาลงไปครับ ถ้าเราต้องการความเข้มข้นก็ใช้ประมาณสัก 2 ช้อนชานี่คือถือว่าเข้มข้นมากนะครับ ผมใช้เข้มข้นนิดหนึ่ง 2 ช้อนชาครับวันนี้พลใช้เป็นชาเอิร์ลเกรย์นะครับส่วนสำหรับเพื่อนๆนะครับอยากจะใช้เป็นชาอะไรก็ได้หลังจากนั้นก็นำไปตั้งไฟครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับต้มโดยใช้เวลานิดหนึ่งนะครับเพื่อให้ตัวนมเนี่ยได้ดูดรสชาติของใบชาออกมานะครับในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำ น้ำผึ้งที่มีรสชาติของช็อกโกแลตกันนะครับเลือกใช้น้ำผึ้งที่มีคุณภาพนะครับ พลใช้อยู่ประมาณช้อนโต๊ะครึ่งครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ชอบหวานมากเท่าไหร่นะครับจะลดเหลือช้อนโต๊ะเดียวก็ไม่ว่ากันครับ และในการทำน้ำผึ้งนะครับให้มีรสชาติของช็อกโกแลตนะครับวันนี้พลเลือกใช้ผงโกโก้ทิวลิปโกลด์ครับผงโกโก้ทิวลิปโกลด์ตัวนี้นะครับเป็นผงโกโก้ที่ออกแบบมาเพื่อการทำเครื่องดื่มโดยเฉพาะครับเขาจะมีเปอร์เซ็นต์ไขมันโกโก้อยู่ที่ 22-24% นะครับแล้วต้องบอกว่าละลายง่ายมากครับที่สำคัญผลิตจากเมล็ดโกโก้สายพันธุ์ดีจากแอฟริกา 100% นะครับและขบวนการผลิตทั้งหมดนะครับได้ถูกทำในประเทศฝรั่งเศสครับเอาละเราจะใช้ผงโกโก้ตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 2 ช้อนชาครับนอกจากการทำเครื่องดื่มแล้วนะครับผงโกโก้ตัวนี้ก็เหมาะที่จะทำอะไรที่ค่อนข้างจะละเมียดละไมนะครับอย่างเช่นการทำมูสการทำซอสการทำไอศครีมเป็นต้นครับ เสร็จแล้วนะครับผมจะใช้ตะกร้อแบบที่เราใช้ในการชงชาเขียวนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะได้น้ำผึ้งช็อกโกแลตข้นๆแบบนี้ครับ สำหรับรูปแบบในการเสิร์ฟนะครับเพื่อนๆสามารถกรองนมที่มีกลิ่นหอมของชาเอิร์ลเกรย์ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันหรืออยากจะเสิร์ฟในรูปแบบให้คนเองก็ได้นะครับถ้าเสิร์ฟในรูปแบบนั้นเราก็ใส่ตัวซอสลงในแก้วก่อนเลยครับ แต่งหน้าด้วยฟองนมสวยๆครับผม เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับต้องบอกว่าสำหรับคนที่อาจจะไม่ชอบรสชาติของชาก็แค่ใส่นมร้อนๆก็อร่อยได้เหมือนกันครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.ponfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ